สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยมีการแกว่งตัวผันผวนอยู่ในกรอบแต่โดยภาพรวมของราคาทองคำเราเห็นในระดับรายวันของตัวราคานะครับมีการลดไฮแล้วก็ลดโลในระดับรายวันลงครับ สะท้อนให้เห็นนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยเมื่อมีการเด้งกลับหรือมีการดิดตัวกลับยังคงมีแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาอย่างชัดเจน วันนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีการเปิดเผยตัวเลขการเปิดรับสมัครงานในฝั่งสหรัฐนะครับมีสัญญาณของการชะลอตัวลงอย่างชัดเจนแล้วก็โปรแกรมเฟดวัตทูมีการบ่งชี้ครับว่านักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะกลับมาปรับลดดอกเบี้ยลงตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนเป็นต้นไปแล้วก็กดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงแต่ราคาทองคำเนี่ยมีการเด้งกลับหรือมีการฟื้นตัวกลับได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับพร้อมกับมีการปิดตลาดไปติดลบถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าจังหวะที่ราคาทองคำเด้งกลับหรือเป็นลักษณะของการเหวี่ยงตัวกลับเนี่ยหรือเป็นลักษณะของการเหวี่ยงตัวขึ้นไปนักลงทุนเลือกที่จะแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับทางนี้เนี่ยราคาทองคำในวันอังคารเด้งหรือมีการ rebound ถึงระดับ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่มีการอ่อนตัวลงหรือมีการกลับมาปิดตลาดที่ระดับ สองพันสามร้อยยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และระหว่างวันมีการทำ low ต่ำบริเวณ สองพันสามร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความผันผวนและการแกว่งตัวของราคาทองคำที่อยู่ในกรอบเกือบเกือบ สี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามราคายังมีการอ่อนตัวหรือปิดตลาดลงไปประมาณ ยี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็สะท้อนให้เห็นว่าราคาเนี่ยยังปิดตลาดในระดับที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็อ่อนตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนยังเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการลงทุนเนื่องจากจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญโดยเฉพาะตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐที่จะทยอยประกาศออกมาในคืนนี้อย่างเช่นตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก เอ ดี พี นะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นรวมทั้งวันศุกร์ก็จะเป็นการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขตลาดแรงงานชุดสุดท้ายก่อนที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐกลางสัปดาห์หน้านะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของคืนวันพุธนี้ยังมีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการจาก ไอ เอส เอ็ม ด้วยนะครับซึ่ง สัญญาณทิศทางดังกล่าวเนี่ยจะถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อการคาดการณ์ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะมีการประชุมกันในสัปดาห์หน้าทั้งสิ้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนักลงทุนยังมุ่งความสนใจหรือโฟกัสเพิ่มเติมนะครับไปที่การประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ในวันพฤหัสบดีนี้ด้วยครับตลาดเริ่มคาดหวังเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี อาจจะส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงสัก ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ เนื่องจากภาพเงินเฟ้อในฝั่งยุโรปเนี่ยไม่ได้มีการขยายตัวหรือมีการเร่งตัวมากนักแล้วก็เงินเฟ้อเริ่มเข้าสู่เสถียรภาพนะครับรวมทั้งการปรับลดดอกเบี้ยลงของธนาคารกลางยุโรปน่าจะเป็นผลดีกับกลุ่มสหภาพยุโรปมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้สกุลเงินยูโรในช่วงสั้น rebound แล้วก็มีการขยับขึ้นและนักลงทุนก็มีความหวังครับว่าหากธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงจริงแรงกดดันดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลหรือสร้างแรงกดดันต่อธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จะประชุมกันในสัปดาห์หน้าให้มีแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงตามนะครับเพราะว่าธนาคารกลางยุโรปเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแล้วนะครับภาพดังกล่าวจะถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกลับมาพยุงหรือดันให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวหรือมีโอกาสขยับขึ้นได้เหมือนกันครับ อย่างไรก็ตามถ้าธนาคารกลางยุโรปมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงจริงนะครับ วาย แอล จี มองว่าจะเป็นปัจจัยบวกกับตัวราคาทองคำซึ่งจะทำให้ผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรซึ่งอ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรในฝั่งยุโรปจะลงตามแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางยุโรปที่ประกาศลงครับ ขณะที่ถ้าดอกเบี้ยหรือ bond yield ในฝั่งยุโรปลงก็จะทำให้ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนในฝั่งสหรัฐปรับตัวลงตามนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าจะเป็นปัจจัยที่กลับมาประคองหรือหนุนให้ทองคำมีโอกาส rebound หรือมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้ครับอย่างไรก็ตามนะครับเรายังมองว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำเนี่ยอาจจะขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับเนื่องจากนักลงทุนยังเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการลงทุนเนื่องจากกังวลว่าเฟดอาจจะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง แล้วก็อาจจะพิจารณาในส่วนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเพียงแค่หนึ่งครั้งหรือไม่ลดดอกเบี้ยเลยนะครับตามท่าทีหรือมุมมองของผู้ว่าการเฟดและประธานเฟดสาขาก่อนหน้านี้ที่สนับสนุนให้เฟดมีการตรึงดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนยังคงเลือกที่จะแบ่งทองคำออกขายเมื่อราคาขยับหรือราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วค่อยรอจังหวะหรือรอดูสถานการณ์ก่อนที่จะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในช่วงสัปดาห์หน้านะครับล่าสุดนะครับนายโรเบิร์ตแคปเลนรองประธาน ธนาคาร Goldman Sachs นะครับ และก็เป็นอดีตประธานเฟดสาขาดัลลัส มีการออกมาแสดงความเห็นนะครับ ว่าเฟดจะยังคงไม่มีการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยในระยะเวลาอันใกล้หรือในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับ นอกจากเกิดภาวะความตื่นตระหนก หรือเกิดความผันผวนครั้งใหญ่นะครับ ท่าทีดังกล่าวเนี่ยทำให้คุณโรเบิร์ตแคปเลนนะครับ มีมุมมองว่าเฟดจะมีการตรึงดอกเบี้ยยาวนานต่อไปอีกหลายเดือน และท่าทีดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการประมาณการหรือเป็นการส่งสัญญาณนะครับ ถึงโอกาสที่เฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ในระดับที่น้อยมากๆนะครับ ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นการส่งสัญญาณหรือเป็นการแสดงถึงความวิตกกังวลต่อบุคคลภายนอกและก็ภาคธนาคาร ซึ่งมีความเกี่ยวโยงกับธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับ ในการ สร้างความหวังต่อแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้นะครับ ว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่เฟดจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ภาพหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนมีความกังวลว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้า อาจจะเห็นเฟดมีการปรับคาดการณ์เฟดฟันเรทว่าจากการปรับลดดอกเบี้ยลง สาม ครั้งในปีนี้ อาจจะเหลือการปรับลดดอกเบี้ยลงเหลือ สอง ครั้งหรือ หนึ่ง ครั้งในปีนี้เท่านั้นนะครับ ความกังวลดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นภาพตัวหนึ่งที่ยังคงสร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำเมื่อราคาขยับหรือราคาปรับตัวขึ้น ก็ยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาอย่างชัดเจนครับ ทางนี้เนี่ย วาย แอล จี แนะนำนะครับ หากราคามีการ rebound หรือมีการเด้งกลับ อาจจับตาดูในส่วนของแนวต้านในโซน สองพันสามร้อยสี่สิบหก สองพันสามร้อยหกสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ว่าจะผ่านในส่วนของแนวต้านระดับดังกล่าวหรือเปล่า หากไม่ผ่านเนี่ยแนะนำแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับ สองสามหกสี่ เป็นระดับสูงสุดหรือเป็นไฮของทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยแบ่งขายเยอะหน่อยเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับ ถ้าจะเข้าซื้อรอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาใกล้แนวรับ สองพันสามร้อยสิบสาม สองพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แต่ถ้ายืนไม่อยู่ถอยจุดเข้าซื้อไปที่แนวรับสำคัญในโซน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ทั้งนี้หากคิดเป็นทองไทยนะครับ แนวต้านเนี่ยประเมินไว้ที่ระดับ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ เป็นโซนแบ่งขายครับ แล้วก็ในส่วนของแนวรับ รับแรกเนี่ยประเมินไว้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ แต่ถ้ายืนไม่อยู่ถอยจุดเข้าซื้อไปที่ระดับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำครับ สำหรับนักลงทุนที่อยากจะ go inter นะครับ ไปลงทุนทองคำในตลาด ซี เอ็ม อี นะครับ ตอนนี้ วาย แอล จี Bullion and Future มีโปรแกรม Trading View นะครับ ให้นักลงทุนเนี่ยทำการดูกราฟราคาแบบเรียลไทม์แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อขายผ่านในส่วนของโปรแกรมดังกล่าวได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ วาย แอล จี Bullion and Future ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ